ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง รุดวิถีเด็กใต้นะครับทุกคน ก็ วันนี้ย้ายที่ตั้งปลาใหม่นะครับทุกคน ก็ ปลาตายไปหลายตัวนะครับทุกคน เพราะว่าที่ผมตั้งที่เก่านี่มันเป็นที่หน้าบ้านนะครับทุกคน อืมมันเป็นโต๊ะนั้น แต่ว่าพอแดดสองข้างเช้านะครับ ทุกคนปลามันตายหมดนะครับ ทุกคนแดดมันร้อนนะครับ ช่วงนี้ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับย้ายปลาเข้ามา ไว้ในบ้านนะครับ ทุกคนในห้องนี่ ก็เป็นมุมที่ไว้ปลาของผมนะครับ ก็เสียดายครับทุกคนก็ตายไปหลายตัวครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับที่ผมคัดมา ที่เอาขึ้นมาจากบ่อพักปลานะครับ แต่ก็ที่เหลืออยู่ก็สวยๆครับทุกคนสวยทั้งนั้นครับปลาที่ว่าผมคัดมา นี่ก็จะเป็นกีดที่ผมคัดไว้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะหมิวเลือกเพลงรักที่เลือกไม่ได้ค่ะ พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันเข้ากับเสียงหมิวด้วยก็เลยเลือกเพลงนี้ค่ะสำหรับโจทย์นี้นะคะก็ปรึกษากับโค้ชเราเหมือนกันว่าเอมมี่มันจะไปยังไงหมิวเนี่ยเคยร้องลูกกรุงแค่ครั้งเดียวนะอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามบอกพี่เขาแต่พี่เขาก็จะให้กำลังใจทุกๆคนเลยน้องๆในทีมเขาจะบอกว่า
สวยๆทั้งนั้นครับผม
อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ลองทำในวันนี้ เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะในเมื่อแบบโค้ชแบบบอกมาอย่างนี้เราก็เลยแบบจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เขียวปืดครับทุกคนตัวนี้ สวยครับผม ส่วนมากจะเป็นสีเขียวนะครับบอนี้
ในโจทย์ลูกทุ่งย่ำกรุงเพลงรักเลือกไม่ได้ผมว่า
ก็ เอาออกก่อนนะครับ นี่ตายไปสองตัวนะเพิ่งเห็นนะครับ
มีความ มั่นใจที่สุดแล้วครับ
ก็จะมีความสุขกับการร้องเพลงค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราได้ทำสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นด้วย แล้วเราไม่ได้กดดันตัวเองแบบขั้นแบบ
หางใบโพครับทุกคนตัวนี้
ต้องทำให้ได้ ต้องชนะ ต้องอะไร ต้องหวังเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบว่าไม่ต้องแบกอะไร
ก็พยายามบอกฝั่งตรงข้ามทีมนะครับวันนี้หมิวน่าจะมาแบบผ่อนคลายแต่แฝงด้วยนี่คนในตัวของเขามา
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาเปลี่ยนน้ำนะครับทุกคน ก็จะเปลี่ยนน้ำแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นปลาที่ว่า ปลาสองน้ำนะครับทุกคนปลากระสองน้ำ ที่ผมได้มานะครับ ก็มีอยู่สี่ตัวที่ใช้การได้นะครับทุกคน ก็ครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ชอบนะครับ หรือว่ารัก ในสีสันของปลากัด ก็ เม้นมาได้นะครับทุกคน ก็ราคาเบาๆนะครับ ตัวละห้าสิบบาท ไม่มีปลายทางครับทุกคน แต่ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับปลาที่ได้ไป ครับก็คลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ